สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ Dr. Gon Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านน้ำอ่าง นะฮะ เอ่อตำบล น้ำอ่างเอ่อ
ตำบลน้ำอ่าง
ใช่ไหมตำบลน้ำอ่าง
ใช่ใช่ใช่หมู่หมู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้
นะฮะ
แต่ พี่แดงเนาะพี่แดงไม่มาครับวันนี้พี่แดงติด
พี่แดง ครับ
ติดธุระ นะเลยให้เรามาพ่นกันเองครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครั้งที่สองครับ
ครับครั้งที่สอง
ครั้งแรกมันก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ
อ๋อไอ้พวกนี้นี่นะ
ครับ
เห็นเห็น เห็นยอดมันเพิ่งเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ขาวไป
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งแตกมาใหม่
ครับ
ครับส่วนทางนู้น งามดี
ครับทางนู้นงามดี แต่
ทางนี้ก็ ขึ้น ไม่เสมอกันนะครับ
ครับ
เราฉีดพ่นอาร์ดีครั้งที่สองละห่างกันสิบวัน
ครับครั้งแรกยังไม่ไม่แตกใบอ่อน
เนาะ อ๋อ
ครับพอฉีดไป
อืม
ฉีดไปครั้งที่หนึ่งพอมาครั้งที่สอง เริ่มมีการแตกใบอ่อนออกมาครับ
เดี๋ยวฉีดกี่ครั้งเนี่ยแปลงนี้
ก็ประมาณสองครั้ง
สองครั้งเนาะ
สองครั้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งที่สามเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
ว่าเขาจะ พ่นอีกหรือเปล่านะครับ สภาพแปลงมันเสียดายเจ้าของไม่มานะ เนาะเจ้าของติดธุระ
ของติดภารกิจ
ติดภารกิจ
ครับ
ที่อื่นหรืออาจจะไปรอเราที่ แปลงข้าวเนาะ
ครับ
เราจะไปพ่นแปลงข้าวให้แกอีก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามพวกเราไปนะครับ
การดำเนินการเลี้ยวซ้ายเพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ เปิดใช้งานการสเปรย์
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี งดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี